เล็กเรายิ่งชอบนะคะ ยิ่งเล็กเรายิ่งชอบ
ไกลๆก่อนตะกี้ไม่เห็นหน้าแม่ค้า วันนี้มีนิดเดียวเองค่ะมีแค่นี้ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่รู้เนาะว่า ว่าเรามีตลาดนัด เช้าป้า
Ciao.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มาดามป๋องอิตาลีนะคะตอนนี้ป๋องอยู่ที่สวนสาธารณะเอลที่กรุงโรมนะคะที่เนี่ยเขามี ตลาดนัดไทยกันค่ะเดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะคะ
A few moments later.
โอ้ย
ขายได้เลย ขายได้เลย
ขอบคุณค่ะมี อันนี้ด้วยที่หนูมาเอานะหนูจองผักชีกับเอ่ออันนี้อย่างละมัดค่ะ
จ้ะ เอาได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขนมเปี๊ยะอุ้ยมีแหนม หมูยอ สวัสดีเจ้า
กินข้าวด้วยกันนะ
กินแล้วเจ้าน้องนัดน้องสาวไว้ ว่าจะไปกินข้าวในโรงกัน
กินปลา
สวัสดีค่ะเจ้า เดี๋ยวน้องแวะมาเจ้า พี่ยากคนเดียวกะ
เนี่ยคนเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแวะมาดูเนอะ
มีน้ำพริกหนุ่มตัวอยู่ในนี้
นั่น โอ้ยเหมาะเหมาะโอ้ยเหมาะเหมาะ นั่นนี้มี ขนมจีบ
สองสองอย่าง
วันนี้ไม่มียำผักส้มป่ะจ้ะ
ต้มส้มตำมีจ้ะ
ส้มตำหนูมีบะคุงอยู่บ้าน ทางนู้นเขามาซุมข้าวกัน ทางนี้แม่คุณมีอะไร
ผู้ชายจ้ะ
ต่อมา
เอาสองอันอย่างละอัน
พี่ทีมหนูเอามะกอกใส่ส้มตำจ้ะ
Okay.
แล้วก็ผักอันนั้นด้วยผักใบเลื่อยด้วยจ้ะจ้ะ
อะไรอีก
อ่า มะกอกจ้ะ
มะกอก
จ้ะ
อันนี้
จ้ะ สวย เดี๋ยวหนูไปเก็บภาพไกลๆก่อน เอาภาพไกลๆก่อนตะกี้ไม่เห็นหน้าแม่ค้า วันนี้มีนิดเดียวเองค่ะมีแค่นี้ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่รู้เนาะว่า ว่าเรามีตลาดนัดกัน
Okay.
อืม แพ็คหนึ่งจ้ะ
แหนม
จ้ะ เดี๋ยวหนูมาเอาเด้อ
ใส่แบบเด้งๆใส่แบบเด้งๆ
พี่น้องเอาอันนี้ตัวเจ้า
เจ้า
อันขนม
ได้เลยเจ้าฟังออกหรือเปล่าเนี่ยภาษาเหนือเนี่ย
หนูหนู คนใต้ พี่คนเชียงใหม่
จะอีจะอาจะแล้วโอนะคะ
อันนี้คนใต้ อันนี้เป็นสาวใต้
มันอู้ภาษาเหนือกันก็ฟังออก
<laughs>
อันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอคะ
หนูขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะพี่จูดี้ สวัสดีค่ะ
ว่าแล้วทำไมมันใครวะ
ทำไมป้าอ๋อยหนูสวยขึ้นเหรอสวัสดีค่ะป้าอ๋อย
หนูสวยขึ้นไง ป้าหอยมองข้างหลังมันใช่ป๋องหรือเปล่าวะ
ใช่ไหมโอ๊ยโอ๊ยเปิดหน้าให้ดูหน่อย เปิดหน้าให้ดูหน่อย หนูสวยขึ้นใช่
หมูปิ้งข้าวเหนียวลูกของป้าอ๋อยป้าอ๋อยมีข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็มีขนมจีบแล้วก็มี
ป้าอ๋อยเอาอะไรมาขาย นาน
ไอ้หนมไอ้สาคูไส้หมูแค่นั้นแหละลูกแล้วก็มีแหนม
อ่างั้นหนูเอาแหนมหนูสั่งร้านนู้นไว้แล้ว
แหนมอร่อย แหนมอร่อยป่ะ เนาะ นั่งเพราะว่าทำเมื่อวานนี่เมื่อวานสองวันนี่
ใช่ไหม อันนี้ป้าอ๋อย ป้าใจดีแห่งกรุงโรม
ไปแอบไว้ก่อน น้องเอค่ะ
อันนี้พี่เอสุดสวย
ป้าอ๋อยค่ะป้าอ๋อย
ป้าอ๋อยหนูเอาข้าวเหนียวหมู
ป้าอ๋อยใครๆก็รู้จัก
ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้ะ
อ้าว
แล้วก็มีอะไรอ่ะสาคูไส้หมูเหรอ
อยากปูไส้หมูแล้วก็มีขนมจีบลูกป้าอ๋อยมี
หนูเอาสาคูไส้หมู
ว่าจะไปดูปูแม่เจ้าตัวอย่างนี้โลละยี่สิบกูบอกเดี๋ยวค่อยไป
บ้านเลยอ่ะ พี่หนูสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรมั่งนะ
เอาเอาไส้
หมูปิ้งจานลูก หมูปิ้งสอง
หนูลดได้สิบกิโลแล้ว โอ้ยหนูทำตั้งแต่นู่นเดือนมีนานู่นแต่ด้วย ใช่หนูมักขนม หนูอีกกินอดกินขนมมาได้ ก็เลยเออลดช้า
หมูปิ้งสอง
หมูปิ้งหนึ่งกับอ่าสาคูไส้หมูจ้ะ
ก็ขนมจีบเอาไหม
หนมจีบเหรออ๋อหนมจีบกล่องหนึ่งก็ได้จ้ะ
หมูปิ้งสอง
หนูปิ้งหนึ่ง
งกคนละไอ
เดี๋ยวหนูมาเอา เดี๋ยวหนูมาเอานะ หนูแวะเอาของตรงนี้ก่อน อันนี้ขนมอะไรอะจ๊ะ
ขนมวุ้นจ้า
เอาหนูเอาสวัสดีค่ะ หนูเอาวุ้นกล่องหนึ่งจ้ะ หลังจากจ่ายตลาดเสร็จแล้วนะคะผมก็จะไปกินข้าวกับน้องสาวนะคะ ในโรมตอนนี้ก็ แวะเก็บภาพของขวัญกัน อยากให้ดูตรงนั้น สวยมาก ตรงนี้คือปาลาโซเปียซาเวเนเซียนะคะ เป็นทางผ่านไปเร็วๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นสายถนนสายที่ที่เราผ่านวันก่อนนะคะ เก็บภาพข้างหน้าให้ดูมั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไปละ ตึกบ้านเขาก็จะจะเป็นทรงยุโรปยุโรปเนาะ <laughs> ก็เขาอยู่ในยุโรป ตอนนี้ป๋องอยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ร้านอาหารเดียวกับที่นัดกับน้องสาวนะ เพราะว่าตรงนั้นเราหาที่จอดรถไม่ได้อะค่ะ ก็เลยให้น้องสาวกินกับแฟนเขาสองคน เราก็เลยออกมาหาร้านกินกินข้างนอกเมืองกัน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไป หานางที่ร้านไอติมนะคะ อันนี้เป็นจานของแม่สปาเกตตี้ con frutti di mare ก็เป็นสปาเกตตี้กับอา อาหารทะเลนะคะ มีหอยแมลงภู่ กุ้ง หอยลาย แล้วก็หอยอะไรยาวๆหอยเสียบบ้านเราไหมอ่ะ แล้วก็ของป๊าป๊าก็เหมือนกัน Ciao papà Ciao amore Che piatto hai?
E, ehm, Righetti alla Guardiano del Faro.
อ๋อ ของลูกก็จะเป็นพาสต้า ชื่อเรียกยาวๆแม่จำไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะ กินข้าวกันก่อนนะแม่จะ ไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมานะคะ โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ร้านจูเดกกันนะคะ ของ ของคุณนายปอนาโรมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวของเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางทำเองทั้งหมดเลยนะตรงเนี้ย
ยินดีต้อนรับค่ะ
เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างในร้านเนาะ มันน่าจะอูจัดเหมือน เออก็มี
ค่ะจะมีกันนอหรอนะคะ อันนี้อันใหญ่กับอันเล็ก อันใหญ่สองบาทห้าสิบ สองยูโรห้าสิบ ก็ประมาณร้อยหนึ่ง อันเล็ก อันนี้ค่ะ อันเล็กก็หนึ่งร้อยนะคะ ข้างในแล้วก็ใส่ใส่ริคอตตาค่ะ เป็นครีมสีขาวๆนะคะทำมาจากนมแพะ แล้วก็จะมีชีสเค้ก อันนี้ก็จะเป็น เชอรี่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ผลไม้ข้างหลังเราก็จะเลือกได้ว่าเอาอะไรนะคะ ก็จะมี บอกว่า เลือกได้ว่าผลไม้อะไรบ้าง ก็จะมี เลือกตาม sweet exotic tropical winter นะคะ อันนี้เป็นสมูทตี้ อันนี้คุกกี้สมูทตี้ก็จะเป็น biscotto บิสกิตนะคะ
บิสกิตบ้านเราเออ
บิสกิตใส่นม ถ้าเป็นผลไม้ล้วนก็จะเป็นอันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกาแฟ
นางเก่งเนาะ
มีกาแฟ
ไม่น่าเชื่อว่าน้องเราจะเก่งอ่ะ
แล้วก็มี hot chocolate ค่ะอยู่ด้านนู้น กาแฟก็จะเป็นกาแฟลาลาวาสนะคะกาแฟที่อร่อยที่สุด
ก็จะเป็นไปดูเครื่องทำกาแฟใกล้ๆสิ
เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟกินกันค่ะ เอา
พี่เอาเอ่อ พี่เอาอย่างก็
Mi fai un caffè macchiato ah, uno macchiato, uno lungo.
อันนี้พนักงานในร้านน่ารัก เด็กอิตาเลียนสวยเนาะ
Ma tu mi fai una frappè?
อันนี้มีเว็บวัฟเฟิลนูเทลล่านะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นไอติม ไอติมโคน
ไอติมของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถังไอติม อันนั้นก็จะเป็นรสชาติของแต่แต่ละรสของไอติมค่ะ จะมีแบบแบบแบบโคนนะคะ แบบโคนแบบนี้แล้วก็แบบถ้วย แบบถ้วยก็แบบนู้นค่ะ ราคาไอติมก็จะมีตรงนู้นค่ะ พี่ถ้าพี่ซูมเข้าไปนะคะ จะเห็นราคาของเราก็จะมีหลายไซส์นะคะ baby ก็คืออให้สำหรับเด็กๆอะค่ะมีมีก้อนเดียวนะคะรสเดียว
หนึ่งก้อนเนาะ อืม
Un gusto ก็คือหนึ่งรสนะคะ หนึ่งยูโรห้าสิบ Piccolo ก็คือ สองสกู๊ปค่ะสองรสสองยูโรห้าสิบ Medio เอ่อน้องเอาอันปั้นหนาก็
Okay.
ฟาบิโอ
บ่เอาบ่เอา บ้านน้องบ่กินปัน
no no senza grazie เออสามยูโรห้าสิบแล้วก็ grande ก็สี่รสนะคะ ก็เป็นสี่ยูโรค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบถ้วยก็จะเป็นข้างหลังตรงโน้น ถ้าใส่แบบกรวยค่ะก็จะมีช็อกโกแลต หมุนลงตรงนี้นะคะ ใส่กรวย
โอ้อันนี้เป็นช็อกโกแลตร้อน
เอาใส่ตรงนี้ Grazie เนี่ยค่ะกาแฟของเราของฟาเบียวนะคะ
Grazie
เดี๋ยวไปให้ฟาเบียว แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นถังสองถังสำหรับช็อกโกแลตร้อนนะคะ เป็นช็อกโกแลตรสนมแล้วก็รสเข้มข้นนะคะ ช็อกโกแลต dark แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกาแฟที่เราเนี่ยค่ะ เอ่อ frullato สมูทตี้นะคะ ไอศครีมสมูทตี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ชีสเค้กของเรานะคะ วันนี้เรามีรสใหม่นะคะ
ชีสเค้กฟาร์ม
เป็น ใกล้วันวาเลนไทน์นะคะ เราออกใหม่เป็น
เดี๋ยวไปดูซิใกล้ๆสิ
ชีสเค้กนะคะ รูปหัวใจนะคะ
โอ้ยน่ารักจัง
เนี่ยค่ะเพิ่งออกใหม่
อันนี้อร่อยมาก confirm ใครมาโรมต้องมานะคะร้านจูเดกาค่ะ
หรือว่าถ้าจะซื้อเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นแผ่เออเป็นเป็นชิ้นค่ะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ ออกกลับบ้าน
Okay.
หรือว่าถ้าเป็นแบบ
อันนั้นทีรามิซูใช่ไหม
เป็นเป็นก้อน อันนี้ทีรามิสุค่ะ
อร่อย อันนี้เค้กมีสตรอเบอรี่ด้วย โอ้ย โอริโอ โอริโอข้างล่าง อร่อยเนาะเราทำเองนะ อวดหน่อยเรามีน้องสาวเก่ง
ไป Questo tua, questo macchiato,
Ma che di mamma?
sorella questo caffè
นะปอเอาหน้าออกเอาหน้าเอาหน้ากากออกสิ อ๋อ น่ารักน่ารัก เอามอ
ตรงนี้เป็นห้องเอ่อห้องทำไอติมทำขนมของเรานะคะ ห้อง laboratorio
ข้างในจะเป็นเอ่อ ห้องทำไอติมนะคะ วันนี้ผมเอาของขวัญมาให้น้องสาวด้วยของขวัญตั้งแต่นาต้าเลยค่ะตั้งแต่คริสต์มาสยังไม่ได้ให้กันเลย
ไม่ได้เจอกันค่ะ เนี่ยค่ะพี่เอาของขวัญมาให้
ปล่อยหน่อย
มาดูกันเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อะโม ว่าดาเคเชเซีย ไม่ไม่เกะกะทางเขาใช่ไหมเนี่ย
กล่องสีดำเล็กๆ
ใช่
กล่องเล็กเรายิ่งชอบนะคะ ยิ่งเล็กเรายิ่งชอบ
เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลยเลย scarta la carta scarta la carta
อ่า
เปิดเลย เปิด
ว้าว
เข็มกลัดชาแนล
น่ารักมาก
เหมือนของพี่เลย
อ๋อ che bello
เพราะว่าซื้อมาสองอันเหมือนกันค่ะ ให้น้องอันหนึ่ง
Grazie sorella ขอบคุณค่ะ
ยินดีจ้า รักรักเด้อ
ขอบคุณค่ะโห
ลองติดดิ
น่ารักมาก โอ้
ใส่เลย ข้างบนจูเดกะก็ได้ เออ สวยเลย
มองไม่เห็นค่ะตาไม่ดี เอ
สวยเลย สวยสวยสวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะ ป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ